The Winner is presented by TrueMove H 4G LTE และ 3G เครื่องดื่มโค้ก Revitalift Laser จาก L'Oreal Paris เกรดสปอร์ต น้ำหอมปรับอากาศรถยนต์
กลับเข้ามาสู่ The Winner Is ในรอบ Grand Finale นะครับ และนี่คือคู่แรกของรอบ 500,000 บาทครับ
พวกเราเนี่ยมีนักดนตรีคือคุณพ่อของเราเนี่ยคอยช่วยคอย train เรื่องนี้อยู่ พวกพี่ๆทุกคนคือเขาเก่งกันมากอะค่ะ มันทำให้พวกเราต้องฝึกหนักกว่าเดิม แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อเขาจะคอยเหมือนกับว่าดูพวกเราเอง แต่คราวนี้ค่ะ คุณพ่อเขาไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านการออกแบบลายประสานนะคะ เพื่อสร้างรูปแบบการประสานที่เก๋ๆในเพลงของเรา เพราะฉะนั้นก็จะมีลายประสานสวยๆเก๋ๆให้พวกทุกๆคนได้ฟังค่ะ
พอตั้งแต่มี feedback เข้ามาเกี่ยวกับชื่นชอบ มันยิ่งเป็นแรงผลักดันให้เราแบบไม่อยากทำให้คนที่เขาตั้งใจเชียร์เราแล้วก็ดูเราเนี่ยผิดหวัง อยากทำครั้งเนี้ยให้มันดีที่สุดอะค่ะ อยากจะให้ทุกคนมีความสุข อันซ้อมเยอะที่สุด ซ้อมจนอันคิดว่าอันมั่นใจและอันจะทำให้ได้ค่ะ เพื่อเงิน 10 ล้านในครั้งนี้
นี่คือเพลงที่ 5 บนเวที The Winner Is แล้วนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปฟังเพลงที่ 5 ของพวกเขานะครับผม นี่คือเพลงดินแดนแห่งความรักทูโทนครับ
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น
คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยได้แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ
ข้ามขอบฟ้าเป็นน้ำหรือคุณเขาทะเลทรายไกลเท่าไรจะไปให้ถึง จะขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ยจะขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า
จะเข้ามามอบไว้เธอผู้เดียว คง จะมีรักจริงรออยู่ ที่ดินแดนใดสักแห่ง
ยอดเยี่ยมมากครับ เป็นเด็กๆที่ร้องเพลงได้เพราะแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะครับ เอาละครับ มาฟังเพลงของคุณอันกันบ้าง เพลงนี้เข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะครับสัญญาหน้าฝนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยฝนตกฝนตก ฟ้าในคืนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา ฝนหล่นเทร่วงมาสายลมพัดพายิ่งร้อนร้อนใจ ไหนว่าไปแล้วกลับหน้าฝนใครเป็นคนสัญญาเอาไว้ทิ้งให้รอทุกทนเท่าไร คนอย่างนี้ก็มี มองเห็น ควายตัวผู้ตัวเมีย คลอเคลีย แล้วให้คิดอิจฉา เป็นควายมันไม่มีปัญญา ปัญหาเลยไม่มี ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่งถึงได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้แล้วมันหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจ ลือไปทั้งตำบลเอาว่าไงถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนล้นฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินวานฝนลงมา ต่อสัญญาฝน ที
<laughs> ถอนหายใจทำไมล่ะ สวยเพื่อชีวิตมาก ๆ เลยนะครับ เอาละครับ 101 โหวตบน W ครับ คุณอยากให้ใครเข้าใกล้เงิน 10 ล้านบาทมากขึ้น เชิญโหวตครับ คิดดีๆนะใจลึกๆ เราได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว มีสติ เอาละครับ 101 คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วละครับ ขอดูคะแนนครับ คะแนนกลางๆนะครับ 70 ต่อ 31 นะครับ ผมขอดูเงินครับ ข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสด 500,000 บาทจากไทยประกันชีวิตนะครับผมมั่นใจว่าเงินก้อนนี้ใครๆก็อยากได้แต่คุณอยากได้มันหรือเปล่า คุณอันครับ
ค่ะ
10 ล้าน
ยังไงคะพี่อ้น
หรือ 500,000 ครับ
โอ้พี่อ้นคะหนูเสียค่ารถไป ศาลเจ้ามาทุกเส้นไหว้นะคะพี่เยอะค่ะพี่
คุณเป็นคนเล่นของใช่ไหม
เล่นของค่ะ
งั้นพ่อหมอของคุณมีคำแนะนำสำหรับคู่ต่อสู้คุณไหมครับ
ยังไงคะ หนูพูดไม่ได้จริงๆกับน้องหนูแบบแข่งกับน้องแล้วแบบ หนูถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้กดตังค์แม่คะเลี้ยงหนูด้วยนะคะ
<laughs> คิดดีๆนะครับทูโทนครับ
ค่ะ
ยังอยากจะไปต่อบนเวที The Winner Is หรือเปล่า
ยังอยากไปต่อค่ะ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าคณะกรรมการทุกคนเนี่ยน่าจะให้โอกาสพวกหนู แล้วก็ถ้าเกิดพี่อันจะช่วยปราณีให้โอกาสพวกหนูก็จะเป็นพระคุณมากเลยค่ะ
ยังไงคะ อ๋อ
<laughs> เด็กๆคู่นี้นะ ใสๆนะใสๆเอาล่ะครับคิดให้ดีนะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตัวเองนะครับ ถ้าคุณไม่กดเงินก้อนนี้ผมจะกดแล้วกลับบ้านนะครับ ก็ผมอยากได้ตั้ง500,000นะใครก็อยากได้นั้นแหละ คิดให้ดีนะครับผมจะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะ3 2คุณอันรับข้อเสนอของ The Winner Is ครับนั่นแปลว่าชูโทนคือผู้ชนะในรอบนี้นะครับ500,000 บาทเป็นของคุณอันนะครับ
โอ้ my god
เดี๋ยวจะมาดูว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณอันถูกหรือผิด พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
101 คนบน W ครับคุณเลือกใครครับ ชูโทน ทุกคนมีความสุขนะครับเอาล่ะชูโทนจะได้ผ่านสู่รอบต่อไปและขอบคุณคุณอันอีกครั้งหนึ่งครับเชิญครับ ทุกคนรอด้านล่างเลยครับ เอาล่ะมาต่อกันที่คู่ต่อไปของคู่ 500,000 บาทครับ
จากประสบการณ์แพ้ที่ผ่านมาตลอดชีวิตเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้แพ้เพราะอะไรเลย ไม่ได้มีใครชนะเราเลย มีเพียง ใจตัวเองแหละ ที่ไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้ชนะ อย่างรายการเนี้ย The Winner Is เนี่ย พี่จะพูดเสมอว่า พี่จะเป็น the winner or nothing แต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีตัวเล็กๆ ที่คอยบอกว่า ไม่มั่นใจอะซึ่งตลอดมาพาก็พยายามเพิ่มความมั่นใจ และพยายามไม่ให้อาหารตัวเล็กๆไอ้ตัวไม่มั่นใจตัวร้ายตัวแสบเนี่ยพยายามให้ความมั่นใจมันเยอะขึ้น ครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้มาแข่งกับใครอะ เหมือนกับมาแข่งกับใจตัวเองไอ้ใจที่ขี้แพ้เล็กๆที่มันซ่อนอยู่ข้างในแล้วมัน คอยจะเล่นงานเราเวลาที่เราเผลอ วันนี้แหละจะเป็นวันที่ คุณจะเห็นได้ว่าพาสามารถเอาชนะ ใจตัวเองได้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วคอยดูค่ะ
ทุกเพลงที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับ มันเป็นเพลงที่มีความหมายกับผมหมด นะ อย่างเช่นเพลงเพลงหนึ่งที่ผมเลือกมาเนี่ย เป็นเพลงที่ผมเลือกที่จะร้องให้คุณแม่ เพราะว่าผมมองว่าคุณแม่เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมเห็นมาเลย เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ผมสื่อออกมาจากใจ ผมคิดว่าไปถึงคนดูทั้งหมด และนี่แหละมันจะเป็นเหตุผลที่ผมจะเป็นผู้ชนะแน่นอน
มาต่อกันเลยดีกว่านะครับ กับเพลงที่ 5 บนเวที The Winner Is มันคงเป็นความรักที่พาครับ
มันคงเป็นความรัก ที่ทำให้ตัวฉัน ยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรัก ที่ทำให้ใจฉัน ไม่ยอมหยุด เสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักที แต่ว่าความรัก ก็ยังคอยให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอจะยอม จะความสุขของฉัน เธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็เพราะ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะรอยฉันยึดหัวใจ ถ้ารอยฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยิน ไหม ก็คงต้องให้โลกหยุดหมุน ไปก่อน
โอเคนะ ตรงนี้เลยครับต้องเดินวนใช่ไหมครับเดินวน
มันเดินหน้ามันดิฉันเดินหน้าได้เท่านั้นค่ะ มันถอยหลังไม่ได้แล้วนะคะคุณ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปต่อกับคุณโอราริกนะครับกับเพลง You Are So Beautiful เชิญครับ
You are so beautiful to me. You are so beautiful to me. Can't you see? You're everything I hope for. You're everything that I need. You are so beautiful to me. You are so beautiful to me.
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมรู้ว่า 101 โหวตบน W เชื่อมั่นในตัวพวกเขา แต่ว่าคุณอยากให้ใครไปชิงเงิน 10 ล้านกับ Two Tone เชิญโหวตครับ คุณทำได้ดีที่สุดกันแล้วนะครับ ผมชื่นชมนะ เอาล่ะ 101 คนบน W โหวตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับ 64 ต่อ 37 ผมขอดูเงินครับ ข้อเสนอของ The Winner Is นะครับในรอบนี้เงินสด 500,000 บาทจากไทยประกันชีวิตนะครับ อีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะครับ คุณเหลือแค่เพลงสุดท้ายเท่านั้นที่คุณจะต้องร้องบนเวทีนี้ 500,000 บาทนี้พอไหมที่จะทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงครับโอ
ความฝันของผมมันประเมินค่าด้วยเงินไม่ได้ฮะ ผมจะไปต่อ
คิดดีๆนะ พี่พาครับ
ครับ
ผมเชื่อมั่นในตัวพี่ พวกเราเชื่อมั่นในตัวพี่
ค่ะ ค่ะ
แต่พี่คิดว่าพี่จะไปต่อไหม หรือ 500,000 บาทก็พอแล้วสำหรับวันนี้ครับ
พี่ประกาศไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าพี่จะเป็น The Winner การเป็น The Winner พี่รู้สึกว่ามันเหมือนการเป็นนักรบค่ะ ทางเลือกของนักรบมีสองทางคือ ตายในสนามรบ หรือไม่ก็ชนะสงครามครั้งนี้
ชนะสงคราม พี่พา ชนะสงครามที่อยู่แถวข้าวสารใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคุณน้องเป็นวัดอยู่แถววัดลำพูนะคะที่สมัยโบราณพระมหากษัตริย์
นั่นไง
ผมว่าทั้งสองคนใช้เวลาอยู่กับตัวเองดีกว่านะครับสงบสติอารมณ์เพราะว่าคุณต้องตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่แล้วนะครับ
จะเสด็จ
ผมจะนับถอยหลังแล้วนะทำเป็นเล่นไปนะ 500,000 บาทนะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วครับ3 2 1หมดเวลาเก็บเงินครับ หนึ่งคนวันนี้จะได้เข้าไปชิงเงิน10 ล้านบาทแต่อีกหนึ่งคนต้องกลับบ้านมือเปล่านะครับและ The Winner is ในรอบนี้ ก็คือ คุณโอครับ พี่พาเชื่อผม
อะไรจ๊ะ
พวกเรารักพี่
ขอบคุณค่ะ
และพวกเรารักเด็กหญิงนภาดาข้างในนี้พี่ดูแลกันดีๆนะ ผมรักพี่นะ
ขอบคุณค่ะ
พี่พาครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
อยากจะบอกว่าพาไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าเลยขอบคุณสำหรับความรักของทุกคน
ยอดเยี่ยมมากครับพวกเรารักเขาครับพี่พาครับ
ขอบคุณรายการนี้ค่ะ
ดังๆเลยครับ และขอเชิญทูโทนขึ้นบนเวทีด้วยครับ หนึ่งในสองทีมนี้ จะได้คว้าเงิน10 ล้านบาทแต่จะเป็นใครในช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมทางบ้านมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจด้วยว่าคุณอยากให้เงิน10 ล้านบาทนั้นเปลี่ยนชีวิตใครสักครู่เดียวครับ